ไปล่ะเอ้ยขึ้นเจ้าที่เจ้าทางก็เลย เอามา โอ้ยไม่กระดกละฮะนี่ ไปละไปขึ้นที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เลย มาเด้อขึ้นเด้อขึ้นขึ้น เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุกสุกซอยลูกซอยหลาน ทำมาหากินทำมาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอ้าวอ้าว อ้าวขึ้นไป ฮะนี่ขึ้น
โอ้มันนิ่มเลยตัวนี้นะ ไม่ได้แมคโครมาใส่ละครับมาเอาขึ้น
อุ้ยไม่นี่ใกล้ๆกันนี่
โอ้
ใครอยู่มีรถอยู่ใกล้กัน
มันล่มอยู่หนองไหน
รถมือหนองคุณผมลงไปเอาเรือไข่เล่า
อยู่บ่อแรก
อันนี้บ่อแรกผมขุดบ่อแรกอันนั้นบ่อสอง
โอ้ครับ
เนี่ยมันขุดเลึกบ่เป็น
บ่อนี่ได้ลึกบ่ครับเนี่ย
ไปทำไมครับ
โอ้
มันตักอะไรเขาเลึกว่าได้มันเลึกว่าเป็นมันไหลขึ้นมาเรื่อยไหม
เออเออ
<laughs> ตักแล้วมันเป็นมันปิ่นมาไหลมามีพังไปเลย
อืมครับครับ ป้าสวัสดีครับ <laughs> ป้าไม่ได้ยิน
3 ครั้งเนี่ย ก็เลยบอกตั้งแต่วันนั้นว่าได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น